เท่าไหร่ก็ซื้อ เอวอะ ชื่อเอวน่ารักจัดแต่ว่าใส่แว่นแม่ง the best <laughs> แว่น is the best bro โอ้ยเลิศเลยแม่เอ้ย perfect น่ารักโคตรๆนี่กูแต่งเป็นวันอะกว่าจะเสร็จอะ Capcom present นะ เฮ้ยไข่ ราตารอโต โอ้ยแสบตา แสงสีฟ้า โอ้หายเลยหายเลยเพลงมันดีดีเนาะ ช็อตบุงช็อตบิวอะไรอย่างเงี้ยเออฟินดีเหมือนกัน ว้าว อันนี้คือเราเหรอเราตอนเด็กเหรอเนี่ย หน้าตาไม่เหมือนที่กูแต่งเลย <laughs> หุยอะไรอะ มาแล้วลูก หุยมาแล้ว โอ้โหมีเขาด้วย โคตรเท่เลยว่ะ เชี่ยดู detail ดิ โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุก
紛れもなくリオレウス。なんという奇跡。ああ、絶滅したリオレウスが我が国に。
สองตัวเหรอ เฮ้ย เขาคนละฝั่ง ลาทลอสแฟด ฟ้าหมดนะทับหนึ่งเดี๋ยวเอาอาวุธใหม่อยากเล่นอาวุธใหม่อ่ะ ฮึบ หุยนี่ไปทานไอตัวนั้นแน่เลย เฮ้ยก็คืออย่างนี้ได้เหรอก็คืออยู่ในเดนต่อได้เหรอ อุ้ยเจ๋ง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  มองหัวกัน เฮ้ย ตั้งเคาน์เตอร์เชี่ย โคตรเท่ บัฟ attack อุ้ยโอ้โหเคาน์เตอร์รัวๆ เฮ้ย เฮ้ยล้มล้มล้มต้องซ้ำ อู้มันสวยจัดเลยว่ะดาบยาว ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรไอปลาแน่เลยว่ะไอปลานี่น่าเก่ง ไปละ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 อย่าเพิ่งมาลูก อย่าเพิ่งมาลูก <laughs> อย่าอย่าอย่าโยโยโย bro มาแล้วหนึ่งตัว มาหนึ่ง แห่งหนึ่ง หุ้ย มาแล้วว่ะ นี่ไงตัวแบก ได้แล้วเว้ย มีตัวว่ายน้ำอุ้ยอะไรอะ เดนสีฟ้านั่นคือเดนอะไร sub quest เหรอ เดนอะไรอะ super rare เอาละเว้ยเอาละวะเอาละเว้ยเอาละวะอยู่นี่นานไม่ได้ครับถ้า super rare เอาไข่แล้วก็หนีดีกว่า อุ้ยลุงมา ปลาลุงว่ะ แน่นอนว่าเราต้องเอาอยู่แล้วปลาสีลุงใครจะไม่เอาบ้าหรือเปล่า ปลาสีลุงปลาสีลุง อาวุธก่อน ดาบยาวครับ ทำอะไรได้บ้างนาชิล่าแหละอ่ะเฮ้ยได้เฮ้ย เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ชุดด้วยบางเหลือเกิน โอเค ใส่ skill เพิ่มได้ชิเจ๋ง ไม่รู้ส่วนแล้วกัน <laughs> เขียวมา อึ๊บหลบปุ๊บ เอาไปเต็มคอมโบ แถมด้วย
こっちよ。はあ。どうかしら。
โอ้ที
いい連携だね。さすがね。気に入ってもらえるといいな。うん、自信作。
これはうまそうだ。
おいしい。
みなぎってきたわ。
癖になりそう。
เฮ้ยสายฟ้าไฟสองธาตุเหรอ ชี้เอาแล้วไง เอาแล้วไงสองธาตุไงทีนี้ โอ้ จบครับพี่น้องโอ้โหนานจัดสัตว์ demo 4-5 ชั่วโมงอะนานอยู่นะเอาจริงมันนานเพราะกูแวะนั่นแหละไม่ใช่หรอก
総林見るに久しい。
怒り、悲しみももつれ合った、そんな感情が流れ込んできます。
荒波だろうと丁寧だろうと、お仕えする方を正しい道へご案内する。それが我が一族に伝わるモットー。
เฮ้ย ถ้ามีเรืออย่างนี้ก็เฮ้ย อาร์คเวล
俺は必然だったと思っている。唯一の友を得ることができた。
住む場所を失い、飢えや寒さに苦しむ者たちには何の助けにもならない。
レウスは兵器じゃない。
あれを支えてやってくれ。頼んだぞ。
このままじゃダメなの。私は行かないといけない。どこへだってついていきますであります。
จบ demo ครับ ซื้อ <laughs> เลย